เรื่องย่อนวนิยาย Xu Chuan เดินทางไปยังโลกแห่งเทพเจ้าที่ซึ่งผู้คนสามารถจุดไฟแห่งเทพเจ้าและกลายเป็นเทพเจ้าได้ ด้วยภูมิหลังของครอบครัวที่ยากจนและความถนัดปานกลาง Xu Chuan คิดว่าเขาจะไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยแห่งเทพที่ดีได้ แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้รับระบบ Shanhaijing และเรียกสัตว์ร้ายโบราณของ Shanhaijing ตอนนี้ดีวายเรียวของ Xu Chuan ถูกวิพากษ์วิจารณ์รับสัตว์ร้ายโบราณ ตะกละตะกลาม พัฒนาระบบการกลืนและกลืนทุกอย่างในคำเดียว รับสัตว์ร้ายโบราณ Candle Dragon ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมังกรควบคุมการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลทั้งสี่ และควบคุมดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว รับสัตว์ร้ายโบราณ Phoenix ทำลายไฟแห่งกรรมของโลกและเผาผลาญทุกสิ่ง วิวัฒนาการนิพพาน เกิดใหม่ อมตะ ในขณะที่คนอื่นๆ ยังคงดิ้นรนเพื่อพัฒนาดีวายเรียว Xu Chuan มีดีวายบีสลีเจียนของเขาอยู่แล้วเป็นผลให้เครื่องบินนับไม่ถ้วนสั่นต่อหน้า Xu Chuan